พิกัดร้านพุทรานมสดแอลมอนด์จ้าทุกคนนี่เขามาในรูปแบบแบบนี้นะคะทุกคนนี่ แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจิวจะกินให้ดูนะ นี่ ฉีกค่ะ ฉีกค่ะข้างในก็จะเป็น แบบนี้พุทรา แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแอลมอนด์แอลมอนด์ยัดไส้อยู่ข้างใน นี่ ก็จะมีแอลมอนด์อยู่ข้างใน แบบนี้นะคะทุกคนนี่ หอมนมมากหอมนมมากทุกคนหอมนมมากทุกคนนี่ ใครสนใจพุทรานมสดแอลมอนด์นะคะกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะจิวปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะกดสั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวจิวกินให้ดู อร่อยทุกคนอร่อยมาก กินง่าย ดู ได้พุทราเป็นลูกแอลมอนด์เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะ สนใจกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะแปะพิกัดร้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า